Birds flying high.
หลังจากลงสกินแคร์เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนแรกของดิฟก็จะใช้เป็นสเปรย์ primer เลยค่ะ หลังจากที่สเปรย์ primer ซึมเข้าผิวแล้วนะคะ ดิฟจะใช้เป็นลิปสติก Sivanna Color นะคะ number 23 ค่ะ ใช้แทนการลง corrector นะคะ จะลงไปที่บริเวณใต้ตาค่ะ ในบริเวณที่เป็นสิวนะคะ รอยสิวที่กำลังขึ้นมา แล้วก็รอยดำรอยแดงต่างๆ ที่อยู่บนหน้าที่ดิฟต้องการปกปิดค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ วันนี้ลงเยอะหน่อยค่ะ หลังจากที่ corrector นะคะ หรือว่าคอนซีลเลอร์ที่เพื่อนๆลงนะคะเซตตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาลงเป็นรองพื้นค่ะครีมรองพื้นวันนี้นะคะ ที่ดิฟเลือกใช้ดิฟใช้เป็นโจวีน่านะคะ รุ่น Matte Clay ค่ะ หรือว่ารุ่นแรกของโจวีน่าเลยนะคะ ตัวนี้มี SPF 50 นะคะ PA 4บวกด้วยกันค่ะ สีที่ดิฟใช้จะเป็น number 30 นะคะ ดิฟใช้คู่กับพัฟ cushion นะคะเพื่อนๆ แล้วก็พัฟ cushion ของดิฟเนี่ยจะใช้แบบเปียกด้วยนะคะ ก็คือฉีดสเปรย์น้ำแร่ลงไปค่ะ จริงๆ แล้วรองพื้นตัวนี้นะคะ เขาค่อนข้างปกปิดได้ดีพอสมควรเลยนะคะ แต่ว่าด้วยความรู้สึกว่าเรามั่นใจในการที่จะทำแบบนี้ใช้แบบนี้มากกว่านะคะ ดิฟก็เลยใช้ลิปสติกนะคะ ในการลงเพื่อซ่อมผิวในจุดที่ผิวเขาไม่ได้เรียบเนียนก่อนค่ะ ซึ่งจริงๆ แล้วขั้นตอนลง corrector ถ้าเพื่อนๆ ไม่สะดวกใจที่จะทำหรือว่าไม่ได้มีเวลามากพอนะคะ ก็สามารถลงครีมรองพื้นที่เพื่อนๆมีอยู่แล้วได้เลยทันทีค่ะ ผิวหนึ่งข้างก็จะได้ประมาณนี้นะคะ หลังจากที่เราได้ผิวที่เรียบเนียนนะคะ แล้วก็รองพื้นเซ็ตตัวเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ดิฟจะใช้เป็นคอนซีลเลอร์ค่ะเพื่อนๆ คอนซีลเลอร์เป็นของ Maybelline Fit Me นะคะ จะใช้ 2 เบอร์ด้วยกันค่ะ number 55 กับ number 20 นะคะ ซึ่ง number 20 เนี่ย number 20 ดิฟจะเอาไปลงที่บริเวณใต้ตานะคะ หรือว่าในจุดที่ดิฟต้องการไฮไลท์ที่สว่างขึ้นนะคะ และในส่วนของ number 55 นะคะ ดิฟจะเอามาลงที่กรอบหน้าค่ะ หรือว่าใช้แทนการ contour นั่นเองค่ะ ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นก็เกลี่ยด้วยพัฟ cushion เหมือนเดิมค่ะ เริ่มเกลี่ยจากบริเวณที่เป็นสีอ่อนก่อนนะคะ หรือว่าเริ่มจากที่ใต้ตาก่อนค่ะ ถ้าใครรู้สึกว่าการใช้พัฟ cushion ในการเกลี่ยนะคะ เขาไม่ได้ปกปิดที่มากพอนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้นิ้วมือในการค่อยๆกดลงไปได้นะคะ เพราะว่าถ้าใช้นิ้วมือในการกดเนี่ยจะทำให้ได้ผิวที่ปกปิดมากขึ้นนะคะ หลังจากที่เกลี่ยสีสว่างหมดแล้วนะคะ ดิฟก็จะมาเกลี่ยที่สีเข้มค่ะ เนื่องจากว่าเขาเป็นเนื้อที่แบบค่อนข้างเหลวนะคะ แล้วก็เป็นน้ำประมาณนึงเนาะ ไม่ได้ถึงกับว่าเป็นน้ำขนาดนั้นนะคะ ก็คือเนื้อเขาเหลวนะคะ คือดิฟลงไปพร้อมกันเนี่ยก็ยังสามารถเกลี่ยได้อยู่นะคะ เขาไม่ได้แห้งถึงขั้นที่ว่าเราเกลี่ยไม่ทันเนาะ ก็จะได้กรอบหน้าประมาณนี้แล้วนะคะ อย่างต่อมาดิฟจะลงเป็น contour นะคะ แต่ว่าซึ่งตัวนี้เป็น bronzer นะคะของ W7 รุ่น World Vegan นะคะ เป็นสี Sun Kiss นะคะ ตัวนี้เป็นคอลเลกชันที่เป็นวีแกนด้วยนะคะ ซึ่งสีของเขาจะค่อนข้างเข้มนะคะ เพื่อนๆ จะเห็นว่าดิฟข้ามขั้นตอนการลงแป้งไปนะ เพราะว่าดิฟค่อนข้างมีผิวที่แห้งนะคะ ถ้าเพื่อนๆ เป็นคนที่ผิว matte หรือว่าผิวมันในช่วงไหนก็อย่าลืมเซตแป้งด้วยนะคะ ดิฟก็จะแตะลงไปนะคะ ไม่ได้มากเท่าไหร่เนาะ แล้วก็ลงไปในบริเวณที่เราลงคอนซีลเลอร์เนื้อครีมที่เราใช้แทนการ contour ไปเมื่อกี้นั่นเองนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ วันนี้ดิบค่อนข้างอยากได้ความชัดของการ contour อยู่ประมาณนึงนะคะ แต่ไม่ได้ถึงกับว่าชัดจนแตกต่างกับสีรองพื้นมากขนาดนั้นเนาะ ก็จะเกลี่ยไล่ๆขึ้นมานะคะ ประมาณนี้ค่ะ ก็จะเห็นความต่างของสองข้าง เพราะว่าตัวนี้ก็จะด้านนี้จะชัดขึ้นนะคะ ถัดมาเราจะมาต่อที่งานคิ้วนะคะ ดิบจะใช้เป็นสบู่ปัดคิ้วค่ะ ตัวนี้เป็นของ Kiss Beauty นะคะ ซึ่งวิธีการใช้ของเขาก็ใช้สเปรย์น้ำแร่นะคะ ใครที่ไม่มีสเปรย์น้ำแร่นะคะ สามารถใช้เป็นน้ำเปล่าก็ได้ค่ะ จะฉีดลงไปที่แปรงหรือจะฉีดลงไปที่ตัวสบู่เลยก็ได้นะคะ และหลังจากนั้นก็ใช้ spoolie หรือแปรงของเรานะคะ ในการวนลงไปที่เจ้าตัวสบู่นะคะ แล้วก็เอามาปัดคิ้วค่ะ จะได้เนื้อสบู่ติดขึ้นมาประมาณหนึ่งนะคะ แล้วก็ปัดลงไปที่คิ้วเลยค่ะ หลังจากที่คิ้วที่เราปัดไว้นะคะ ด้วยสบู่เซ็ตตัวแล้วนะคะ ดิบจะมาเริ่มเขียนคิ้วค่ะ วันนี้ดิบใช้เป็นเขียนคิ้วของ Ashley นะคะ number 04 ค่ะ ซึ่งตัวนี้เป็นแบบฝุ่นนะคะ แปรงที่ให้มาก็จะเป็นแบบ spoolie นะคะ แล้วก็มีแปรงที่ไว้สำหรับเขียนคิ้วค่ะ ซึ่งตัวนี้ดิบ จำไม่ผิดดิบน่าจะทำรีวิวไว้แล้วเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆไปย้อนดูได้นะคะ สีที่ดิบใช้วันนี้นะคะ จะใช้เป็นสีแบบน้ำตาลกลางๆประมาณนี้นะคะ ค่อยๆเขียนลงไปแบบเป็นเส้นๆนะคะเพื่อนๆค่อยๆขีดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวดิบจะมาเกลี่ยเขาทีหลังเหมือนกันค่ะ ใครไม่ถนัดใช้ ฝุ่นในการเขียนคิ้วนะคะ ก็ใช้เป็นแบบดินสอได้นะคะ หรือว่าทำในแบบที่ตัวเองถนัดได้เลยค่ะ เพราะว่าคิ้วของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาใช้เวลาแบบเขียนอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องใช้วิธีของตัวเองที่ตัวเองสะดวกเนาะ นอกจากว่าอยากจะออกจาก safe zone แล้วลองทำอะไรใหม่ๆดูนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้เป็น spoolie นะคะที่เขาให้มาค่ะ ปัดค่ะ หลังจากที่ได้คิ้วที่ต้องการแล้วนะคะ ดิบจะมาปัดด้วย Sivanna Color Makeup Studio ตัวนี้เป็นตัวปัดคิ้วนะคะ Brow Color ซึ่ง number ดิบไม่ทราบจริงๆนะคะ ที่ packaging เขาไม่มี number บอกนะคะ แต่ว่าเป็นสีค่อนข้างเข้มเนาะเขามีnumber บอกอยู่ที่กล่องนะคะ ซึ่งกล่องก็ทิ้งไปแล้ว เพราะว่าตัวนี้ดิบซื้อมานานมากแล้วนะคะ แล้วก็เคยทำรีวิวไปนานมากแล้วเหมือนกันเนาะหลังจากที่งานคิ้วเราเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะมาต่อที่งานตาค่ะ ซึ่งแอบไปแต่งมาหนึ่งข้างแล้วนะคะ เพื่อที่จะได้ให้ไวขึ้นเนาะ palette แต่งตาวันนี้นะคะดิบจะใช้เป็น 3CE Style Nanda นะคะ ตัวนี้เป็นสี Overtake ค่ะ ซึ่งก็จะใช้สีอ่อนที่สุดนะคะ เนื้อ matte ตรงนี้นะคะ ลงไปที่บริเวณตาเลยค่ะ ลงไปทั้งเปลือกตาเลยนะคะเพื่อนๆ วันนี้ดิบไม่มีการลง primer ที่ตานะคะ ใช้ รองพื้นหรือว่าคอนซีลเลอร์ที่เราลงไปตอนแรกนั่นแหละเนาะ แล้วก็จะเป็นเนื้อสีจริงทั้งหมดนะคะ สีจาก palette ที่เราเห็นนะคะ ลงทั้งเปลือกตาให้ทั่วเลย ใครถนัดใช้แปรงใช้แปรงนะคะ ใครถนัดใช้นิ้วมือใช้นิ้วมือค่ะ จะลงมาที่ประมาณ ใต้ตาด้วยนะคะเพื่อนเป็นการแต่งตาแบบทั่วไปทั่วไปเลยแหละทุกคน ถัดมาจะใช้เป็นสีต่อมาตรงนี้นะคะ เป็นเนื้อ shimmer หน่อยๆนะ ก็คือเข้มขึ้นมานิดนึงนะคะ ใครไม่มี palette นี้สามารถใช้ palette ที่ตัวเองมีได้เลยนะคะ เอาไป adapt ใช้กับสีที่ตัวเองมีนะคะ หรือว่าสีที่ตัวเองอยากแต่งก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ลงทับกับตัวเมื่อกี้เลยนะคะ ให้ทั่วเปลือกตาเช่นเดียวกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะดิจะใช้เป็นเนื้อ matte ค่ะ สีออกน้ำตาลเข้มๆอมแดงนิดนึงตรงนี้นะคะ แตะลงไม่ต้องมากนะคะ ถ้าใช้ palette นี้เนาะเพราะว่าสีเขาค่อนข้างเข้มนะคะ จะแตะลงไปที่บริเวณปลายตาค่ะ จุดลงไปประมาณนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆลากซ้ายขวา ซ้ายขวามาถึงบริเวณประมาณกลางตานะคะ ให้ได้แบบจุดที่เรารู้ว่าโอเคเนี่ยกระบอกตาเราประมาณนี้นะอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆแตะสีเพิ่มเอานะคะ แล้วก็ลากลงมาที่หางตาค่ะ ก็จะได้เป็นมุมแบบสามเหลี่ยมประมาณนี้แล้วนะคะ แล้วก็ลากซ้ำที่เดิมค่ะ แล้วก็ลากลงข้างล่าง ลากซ้ำที่เดิม แล้วก็ลากลงข้างล่างทำวนไปแบบนี้นะคะ ให้ได้สีที่เราต้องการแบบความเข้มมากพอที่เราต้องการนะคะ หลังจากที่เราได้ประมาณนี้แล้วนะ ดิบจะจุ่มสีนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ลากบริเวณที่ใต้ตาตรงนี้ด้วยนะคะ มาประมาณครึ่งตาเหมือนกันค่ะ ให้เขาเชื่อมกับสีด้านบนช่วงนี้นะคะ แล้วก็วนเกลี่ยๆด้านบนด้วย จะเห็นว่าเวลาที่ดิบเกลี่ยเนี่ยดิบจะไม่ได้จุ่มสีเพิ่มนะคะ จะใช้สีที่แปรงนะคะ ในการเกลี่ย เพราะว่าถ้าไม่งั้นมันจะเข้มเกินไปนะคะ แล้วสีก็จะไม่ไล่ระดับกันเนาะ หลังจากที่ได้สีแบบนี้แล้วนะคะ ดิบจะมาต่อด้วยสี shimmer ข้างล่างสุดตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็แตะลงไปทั่วบริเวณเปลือกตาที่เหลือด้านบนเลยนะคะ แล้วก็แตะลงมาบริเวณด้านล่างตาด้วยนะคะ ช่วงหัวตาแบบป้ายมาเลยนะคะ จากนั้นก็ใช้แปรงตัวเดิมนะคะ มาเก็บสีใหม่ค่ะ ให้เขากลืนกันมากขึ้นนะคะ blend ให้เข้ากับตัว shimmer ที่เราลงไปนะคะ ทั้งบนตาแล้วก็ล่างตาค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เพื่อนๆจะใช้เป็นด้านแปรงที่สะอาดขึ้นมาหน่อย ตรงที่มีจุดสีขาวอยู่หรือใช้แปรงอีกอันหนึ่งก็ได้นะคะ ในการเกลี่ยสีค่ะ ช่วงหางตาที่เราแบบทำให้เขาเป็นบล็อกไว้นะคะ เกลี่ยให้กลืนกันมากขึ้นค่ะ ให้ดูไม่เป็นขอบมากเกินไปนะคะ ถัดมาดิบจะทำการดัดขนตานะคะ ซึ่งดิบดัดขนตาเฉยๆเลยนะคะเพื่อนๆ ดิบไม่ปัดมาสคาร่านะคะ แค่ดัดให้ตัวขนตาจริงของเรายกขึ้นนะคะ แล้วก็จะทำการเขียนอายไลเนอร์ค่ะอายไลเนอร์วันนี้ดิบเพิ่งได้มาลองเลยนะคะ เพื่อนๆเพิ่งสั่งมาแล้วเพิ่งได้เลย ก็เป็นของ SHEGLAM นะคะ หรือว่าในเว็บ SHEIN นั่นเองนะ แพ็กเกจเขาจะประมาณนี้นะคะ ก็เป็นอายไลเนอร์แม่เหล็กค่ะ ซึ่งดิบติดขนตาแม่เหล็กนะคะ เพราะว่าดิบรู้สึกว่าดิบสะดวกกับการติดขนตาแม่เหล็กมากกว่านะคะ ไม่ค่อยถนัดในการใช้ขนตากาวเท่าไหร่เนาะ เขียนที่หางตาก่อนนะคะ ให้ได้แบบว่าจุดที่เราต้องการว่าเราต้องการอายไลเนอร์สูงหรือว่าต่ำขนาดไหนนะคะ เพื่อกะเกณฑ์การติดขนตาของเรานั่นเองค่ะ ต้องการแบบขนตาเชิดมากน้อยขนาดไหน ให้ตาดูเฉี่ยวขนาดไหนก็เขียนความสูงแล้วก็ความเชิดขนาดนั้นเลยนะคะ แล้วก็มาต่อที่ด้านหัวตาค่ะ แต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่าชอบการเขียนตาแค่นี้แล้ว แล้วก็ขนตาหนาพออยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องติดขนตาปลอมก็ได้นะคะ ก็จะได้เป็นแบบอารมณ์อีกลุคนึงเลยนะ ขนตาวันนี้นะคะดิบใช้เป็นแบรนด์สวีเดนนะเพื่อนๆ ก็จะเป็นแบบเขาขายมาประมาณนี้นะคะ เป็นเขียนไปเลยว่าขนตาแม่เหล็กแค่นี้เลยนะคะ ไม่ได้มีแบรนด์ไม่ได้มีอะไรเลย แต่รู้ว่าแบบเมืองแล้วก็ที่สั่งซื้อเขาเนี่ยอยู่ที่เมืองเฮลซิงบอยนะคะ ก็คือเนี่ยเป็นขนตาของสวีเดนนะคะ ก็วางลงไปเลยค่ะ วางลงไปพอตรงกลางแล้ว แล้วก็ค่อยๆขยับนะคะ ตรงปลายขนตาให้ติด แล้วก็ ขยับตรงโคนขนตาให้ติด ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ เราก็จะทำการปัดขนตาล่างลงไปเลยค่ะ ให้ดูไม่โดดเกินไปนะคะ เพราะว่าขนตาบนเรามันเต็มมากค่ะทุกคน ถ้าขนตาล่างไม่มีเลย ตามันจะดูลอยๆนะคะ เพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องปัดขนตาล่างด้วยนะคะ จะเห็นว่าดิบปัดเลอะๆหน่อยนะทุกคน ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวดิบจะจับช่อขนตานะคะ แล้วก็จะใช้อายไลเนอร์ในการช่วยเกลี่ยด้วยค่ะ แล้วเราก็จะทำการหนีบขนตานะคะ เพื่อจับช่อให้ขนตาชิดกันค่ะ ซึ่งวิธีนี้ดิบก็ฝึกหัดเหมือนกันนะเพื่อนๆ หลังจากนั้นถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่าตาด้านนี้นะคะ เป็นรอยอายไลเนอร์ล้วนๆนะคะ ขนตาจริงดิบมีประมาณนี้เท่านั้นเองนะ ก็จะทำการใช้อายไลเนอร์นะคะ ในการเขียนขนตาหลอกๆขึ้นมาค่ะ ใจเย็นๆนะคะเพื่อนๆ ค่อยๆลากแบบนี้เลยค่ะ ทีละเส้นนะคะ ให้ได้เส้นขนตาที่ตรงโคนหนาหน่อย แล้วก็ตรงปลายดูเรียวหน่อยนะคะ นี่เราก็จะมีขนตาปลอมๆหลอกๆของเราขึ้นมาแล้วว่า อุ๊ย ขนตาหนาจัง แต่จริงๆเปล่าเลยค่ะ ไม่มีขนตาจริงเลย <laughs> หลังจากที่เสร็จงานตาแล้วนะคะ เราจะมาต่อกันที่งานแก้มค่ะ ซึ่งงานแก้มวันนี้ดิบจะใช้เป็น 4U2 รุ่นเก่าเลยนะคะ เพื่อนๆ ตัวนี้เป็น 4U2 Heart Me Shimmer Blush นะคะ เป็นสี number S6 สี Sandy Beach นั่นเองค่ะ แล้วก็ลงไปที่แก้มเลยค่ะ สีเขาค่อนข้างน่ารักนะเพื่อนๆ ปัดสีนี้ช่วง ซัมเมอร์อะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนสีไปอาบแดดมาบ่มแดดหน่อยๆนะคะ แล้วก็ให้ความผิวเราแบบดีอะทุกคนเหมือนผิวสุขภาพดี แต่ว่าอาบแดดมาประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าดิบไม่ได้ลง ไฮไลท์อะไรไปเลยนะคะ เป็นผิวที่ลงรองพื้นแล้วก็ไม่ได้ลงแป้งด้วย แล้วก็อันนี้จะเป็นสี blush นะคะ ถึงแม้ว่า blush on เราจะเป็น shimmer แล้วก็ตามนะคะ แต่ว่าเราก็ยังชอบความไฮไลท์อยู่ค่ะ วันนี้ดิฟจะใช้ไฮไลท์เป็นตัวนี้นะคะ Iman of Noble นะคะ เป็นสี number 02 ค่ะ ในการลงไฮไลท์นะคะ ตัวนี้ดิฟทำรีวิวไว้แล้วเช่นกันนะคะ เพื่อนๆสามารถไปย้อนดูได้เนาะ ลงที่โหนกคิ้วนิดนึงนะคะ แล้วก็ลงที่โหนกแก้มนิดนึงค่ะ ปลายจมูกนะคะ แล้วก็กลางจมูกนิดนึงค่ะ กระจับปากนะคะ แล้วก็ใต้ปากนิดนึงค่ะ หน้าผากจุดกระทบแสงนิดหน่อยนะคะ ให้เวลาถ่ายรูปคือมีจุดกระทบแสงบางจุดเวลาเราหันนะคะ ถัดมาเป็นอย่างสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ จะใช้เป็นสีเดิมเลยนะคะเพื่อนๆ สีที่ดิบใช้ในการลงหน้านะคะ ที่เอาแทน corrector นะคะเพื่อนๆ ในการลงริมฝีปากนะคะ เพื่อให้กลบบริเวณปากของดิฟก่อนนะคะ เพราะว่าขอบปากของดิฟอะสีค่อนข้างจะเข้มนะคะ เข้มกว่าด้านในปากเนาะ ถึงแม้ว่าจะลงรองพื้นกลบไปแล้วก็ตามบางส่วนนะคะ แต่ก็ยังรู้สึกว่าน่าจะใช้สีนี้ช่วยด้วยนะคะ อีกนิดนึง จะได้ประมาณนี้นะคะ จริงๆสีเดียวก็เอาอยู่แล้วนะ ถัดมาดิฟจะใช้เป็นสีนี้ค่ะ Anastasia Beverly Hills นะคะ number ไม่ใช่ number สิ ชื่อสี Ashton นะคะ จะเป็นสีโทนน้ำตาล โทนเดียวกันกับสีที่ดิฟลงไปนี่แหละเนาะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นเนื้อ matte นะคะ แล้วก็ pigment สีต่างๆจะแน่นกว่านะคะ จริงๆดิฟสามารถลงสี Ashton สีเดียวไปได้เลยนะคะ ในวันที่ดิฟสะดวกจะทาแบบนั้นนะ แต่ดิฟต้องการมิติของสีนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าสี Ashton เนี่ยสีค่อนข้างเข้มอยู่แล้วนะคะ เขาสามารถกลบสีปากดิฟได้ทันทีเลย แม้กระทั่งจะลงสีเดียวนะคะ สีต่อมาที่ดิฟจะลงนะคะ เป็นของ NYX ค่ะ หรือว่า NYX Lingerie นะคะ ตัวนี้เป็น Liquid Lipstick เหมือนกันนะคะ ซึ่งเป็นเนื้อคล้ายๆกับเจ้าตัวAnastasia เลยนะคะ จะเป็นน้ำมันน้ำมันหน่อย แต่ว่าพอเขาเซ็ตตัวไปแล้วนะคะ จะทำให้เนื้อกลายเป็นเนื้อ matte นั่นเองค่ะ ตัวนี้เป็นสี number 05 นะคะ เป็นสีโทนน้ำตาลเลยนะคะ เพื่อนๆ ถ้าใครไม่ชอบสีโทนน้ำตาลช็อกโกแลตแบบนี้เลยก็น่าจะข้ามไปนะคะ ให้หยุดที่2สีนี้ก็พอแล้วนะคะ เนื้อเขาค่อนข้างแน่นอะทุกคนดิบไม่ค่อยกล้าจุ่มทีละเยอะๆเท่าไหร่นะคะ ก็จะได้เป็นแบบน้ำตาลตุ่นขึ้นนะคะ เพิ่มความ มีมิติของริมฝีปากมากขึ้น เพราะว่าอยากได้โทนน้ำตาลเนาะวันนี้ ถัดมาดิบจะลงเป็น gloss นะคะ gloss เนี่ยเพื่อนๆ ถ้าใครชอบความฉ่ำวาวของปากก็ทานะคะ ใครไม่ชอบก็ข้ามไปนะคะ ก็จบที่สีโทนน้ำตาลแบบนี้ได้เลยค่ะ ตัว gloss ที่ดิฟใช้เนี่ยเป็นแบรนด์สวีเดนนะคะ เพื่อนๆ ต้องขออภัยที่ดิฟไม่ได้บอกยี่ห้ออะไรอย่างนี้นะ ก็จะได้ประมาณนี้แล้วค่ะ ยังไงเดี๋ยวขอไป finish look แป๊บนึงแล้วกลับมาเจอกันนะคะ ลืมไปเลยค่ะเพื่อนๆว่าดิยังไม่ได้ฉีดสเปรย์น้ำแร่เลยนะคะดิก็รู้สึกว่าทำไมหน้ามันแห้งๆเกินไปนะคะ สเปรย์น้ำแร่วันนี้ดิใช้เป็น Clarins นะคะ ตัวนี้เป็น Fix Makeup นะคะ เป็นกลิ่นกุหลาบนะคะ ซึ่งถูกใจมากนะคะ แล้วก็พยายามใช้ให้ไม่หมดสักทีนะคะ เพราะว่าราคาก็แอบแรงอยู่เหมือนกันนะ ใครไม่มีสเปรย์เมคอัพแต่มีสเปรย์น้ำแร่สามารถใช้สเปรย์น้ำแร่แทน makeup spray ได้นะคะ โอเคค่ะ พร้อมจะไปดู finish look แล้วนะคะ
Sun in the sky, sun in the sky, you know how I feel. Birds flying high.
Breeze drifting on by, you know.